อ้าวสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูตัวโปรแกรมที่ใช้ดูภาพ ตัวภาพถ่ายแบบพาโนรามานะครับที่สามารถถ่ายได้จากโดรนนะฮะ คือโปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ดูตัวภาพพาโนรามา นะครับแล้วก็ใช้ในการที่ เราจะ ดูได้ว่าภาพพวกนี้ครับนาถ่ายจากตำแหน่งไหน นะครับและปัจจุบันจะหันหน้าไปทางทิศไหน นะครับและปัจจุบันจะหันหน้าไปทางทิศไหน นะครับตัวอย่างก็คือตัวเรามาดูความสามารถของโปรแกรมตัวนี้ก่อน โปรแกรมตัวนี้นะครับมันจะสามารถดูภาพพาโนรามาได้ นะครับดูภาพพาโนรามาได้และเขาก็จะนำไปเทียบกับแผนที่ นะครับแผนที่ที่เป็นภาพถ่ายทางอากาศคุณเห็นฝั่งนี้ไหมฮะเดี๋ยวผมจะขอเป็นจอครึ่งๆนะฮะ นี่คือตำแหน่งที่เราถ่ายภาพโดรนมานะครับทุกครั้งที่ผมขยับเห็นไหมฮะ มันจะมีเรดาร์สีแดงขยับไปด้วยนั่นหมายถึงว่าตอนนี้เรากำลังหันหน้าไปทิศทางไหนของภาพ นะครับเรากำลังหันหน้าไปทางทิศทางไหนของภาพ ส่วนที่คุณเห็นเป็นเม็ดๆตรงนี้ข้างหน้าเนี่ย นั่นคือตำแหน่งถัดไปของของของโดรนที่เราขึ้นนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากเลยนะฮะเช่นในกรณีที่คุณอยากรู้ว่าอ๋อพื้นที่ตรงนี้ที่ขึ้นโดรนตรงนี้หน้าตามันเป็นอย่างไรคุณคลิกที่ฝั่งนี้ได้เลยครับ เห็นไหมฮะ เขาจะวิ่งมาตรงตำแหน่งนี้คุณเลยครับ เขาจะวิ่งมาตำแหน่งนี้ได้เลย ซูมเอา ซูมอินได้หมดนะครับความชัดตามที่ คุณภาพของโดรนนะครับคุณภาพของโดรน นะครับความชัดความละเอียดตามคุณภาพของโดรนนะครับ ประโยชน์ของการใช้ภาพมุมมองพาโนรามาคืออะไรหนึ่ง คุณสามารถมองเห็นพื้นที่ นะครับพื้นที่ได้แบบนี้เลย นะมองเห็นได้นะครับมันจะสามารถมองด้านทะแยงได้ไม่ได้เป็นมุม top เพียงมุมเดียว นะครับไม่ได้เป็นมุม top เพียงมุมเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองพาลองดูเม็ดต่อไปนะฮะผมทดสอบลองดูเม็ดนี้ นะครับลองดูเม็ดนี้นะ เห็นไหมฮะ อันไหนที่นะอันไหนรกร้างว่างเปล่าดูได้ง่ายๆไม่ยากนะครับดูได้ง่ายๆไม่ยาก นะครับไปดูในตำแหน่งชุมชนถนนหน่อยนะครับไปดูในตำแหน่งชุมชนถนนหน่อย นะครับจะเห็นว่าการดึงภาพ ไม่ช้าเลยนะครับดึงได้อย่างรวดเร็วนะครับดึงได้อย่างรวดเร็ว ตรงนี้ก็จะพอช่วยเรามองมองได้นะครับว่าอ้อ ตรงนี้เป็นอะไรแบบไหนใช้อะไรเท่าไหร่ นะครับมุมมองพวกนี้ช่วยช่วยงานเราได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ในระดับหนึ่งเลยอ่ะเดี๋ยวผมขอไปดูชุมชนนี้หน่อยเห็นไหมฮะ วิ่งกระเด้งขึ้นไปแป๊บเดียวเลยนะครับอ๋อดูความถี่ของชุมชน ดูแนวโน้มดูอะไรได้หมดเลยนะครับ ซึ่งความสามารถของเขานะครับฝั่งความสามารถทางด้านขวามือเนี่ยคุณสามารถลองแผนที่หลายแบบได้นะครับคุณสามารถลองแผนที่หลายแบบหรือคุณจะสามารถลิงก์ขึ้นไปใส่ Google Earth ได้เลยนะครับคุณก็ใส่ ตัวอ่าตัวตัว Account ตัวอะไรพวกนี้ครับการลงชื่อการใช้บัญชีอะไรพวกนี้ นะครับระบบเขาก็จะ อัพรูปนะครับ อัพรูปขึ้นไปเป็นระบบออนไลน์ให้คุณเลยนะครับ อัพรูปเป็นออนไลน์ให้คุณนะครับ อัพรูปเป็นออนไลน์ให้คุณ คุณสามารถแชร์รูปเข้าไปทางออนไลน์ได้เลยนะครับ นอกจากนี้เขาก็ยังมี tool ในการที่จะเขียนเครื่องมือที่บนภาพนะครับ บนภาพบนอะไรทั้งนั้น คุณสามารถ edit ภาพได้เองนะครับ ว่าเช่น output input เป็นยังไงนะครับ คุณจะปรับความละเอียดความอะไรยังไงนะครับ มุมมองพาโนรามาคุณต้องการเซตค่ายังไง เซตได้หมดนะฮะ เซตได้หมดนะครับ เซตได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายนะ นี่ อย่างนี้เราก็เห็นอ๋อมันมีเป้าต่อไปอยู่นะนะครับ มันมีเป้าต่อไปอยู่ตำแหน่ง เช่นสมมุติคุณบอกว่า เอ๊ะ อยากรู้จังว่าตำแหน่งตรงนี้หน้าตาเป็นยังไง คุณก็คลิกไปที่หมุดนี้ครับ แล้วก็หมุน หมุนเรดาร์ไปยังตำแหน่งที่คุณต้องการมองครับผม เนี่ย ตำแหน่งที่คุณต้องการมองนะครับ ตำแหน่งที่คุณต้องการมอง มี อันนี้เป็นสะพานลอยเป็นอะไร มันก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้น ใช้งานง่ายขึ้นนะครับ งานสำรวจของเราก็จะ ถ้าอย่างผมเนี่ยในกรณีที่เป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่าหรือเป็นเกษตรนะครับ บางครั้งผมก็ใช้ข้อมูลจากภาพโดรนพวกนี้ช่วยนะครับ ในการพิจารณาอุทธรณ์ในการพิจารณาตัวอ่าอย่างเงี้ยใจคุณว่าเกษตรหรือรกร้างเอ่ยอ่าอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยอ่านะครับ อย่างนี้ อันเนี้ยอย่างเงี้ยใจคุณว่าเกษตรหรือรกร้างแปลงนี้นะครับ แต่ว่าแปลงนี้โอเค เป็นเกษตรโอเคเขามีรูปทรงมีรูปใช้อะไรชัดเจนนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้อ่าคุณต้องขึ้นไปถ่ายโดรนก่อน ส่วนโปรแกรมของเรานะครับ ถ้าเกิดคุณมีภาพโดรนพาโนรามาอยู่แล้วนะครับ ส่วนโปรแกรมนะครับ กลุ่มช่างต้นตัวดำเราแจกฟรีและเรายังมีความรู้อีกมากมายในกลุ่มนะครับ กลุ่มของเราคือการเน้นใช้เครื่องมือให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการออกสำรวจ และเป็นข้อมูลในการพิจารณาอุทธรณ์หรือพิจารณาในการใส่การใช้ประโยชน์บนที่ดินนะครับ พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ